รู้หรือไม่ มะเร็งหลอดเลือดน่ากลัวแค่ไหน ไปฟังกัน
เนเจอร์นะครับเป็นน้องหมาที่ อ่ะสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเริ่มมีก้อนนะผมแล้วก็ก้อนเนี่ยบริเวณหลังเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆภายในสองเดือน ซึ่งจากข้างบนเนี่ยจริงๆจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าข้างล่างเนี่ยตอนที่เราผ่าลงไปเนี่ยก้อนเนี่ยลึกเข้าไปจนถึงสันหลังก้อนนี้เนี่ยตอนที่เราแพนผ่าตอนแรกคือจะเป็นการแพนผ่าแค่ ทำการเอาก้อนที่ตรงผิวหนังออกแต่ว่าตอนที่เปิดเข้าไปนะครับจะเจอว่าก้อนเนี่ยอยู่ลึกลงไปแล้วก็มีเส้นเลือดเลี้ยงเยอะมากนะครับผมก้อนเนี่ยอยู่ลึกลงไปจนติดกับกระดูกสันหลัง นะครับซึ่งตอนที่เอาออกมาเนี่ยขนาดก็คือประมาณสิบเซนนะครับแล้วก็ตอนที่เปิดเข้าไปนะครับผมก้อนเนี่ย มีเลือดมาเลี้ยงเยอะมากเลย นะครับซึ่งตัวเนี้ยผลออกมาเป็นมะเร็งหลอดเลือด นะครับซึ่งปกติเป็นหลอดเลือดเนี่ยถ้าทิ้งไว้นาน จะทำให้น้องเนี่ยเกิดภาวะโลหิตจางนะครับผมแล้วถ้าเกิดการกระจายตัวแล้วเนี่ยไม่มีทางรักษา นะครับเป็นมะเร็งที่ค่อนข้างร้ายแรงมากแต่คนนี้เนี่ยตอนที่ตัดออกไปนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่พบการกลับมาซ้ำตอนนี้ผ่านมาสองเดือนแล้ว นะครับยังไม่มีก้อนที่กลับมาทีนี้ปกติแล้วในตัวมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับจะการรักษาหลักเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดเนื่องจากว่าการเคมีบำบัดหรือการฉายแสงเนี่ยแทบไม่ตอบสนองเลยในของเคสเนเจอร์นะครับถ้าสมมติไม่ได้ทำการผ่าตัดเนี่ยก้อนจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วเส้นเลือดที่เขามาเลี้ยงเนี่ย ไม่เป็นแค่หลอดเลือดนะผมเส้นเลือดที่มาเลี้ยงยิ่งถ้าเยอะขึ้นยิ่งดึงเลือดจากตัวเขาเข้าไปนะครับสุดท้ายแล้วเขาจะค่อยๆเสียเลือดจนมีโอกาสเสียชีวิตในที่สุด